ละเสียงลมโตมต่ำตึง ผู้กระดึงอายท่าอยู่ ละใบไม้คูน หล่นลวง กาเว้าทวงดอกเติมเติม ละสัญญาหักบนเรือ น้องบ่เชื่อ นอจดจำเอ ละกำเอียงนอใจ หักพี่สายนอไม้ มัง บ่สมแหงที่เฮาสร้างย่างขึ้นภู จนขาลอย ละลายกิโล บ่แม่นน้อย เลยลืมจอย บ่เต้ามา นานางเอ้ยโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ย ละนา ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับผม รอรักที่ภูกระดึงเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเข้าไปฟังเข้าไปติดตามน้ำในกันแล้วกันครับ โอ้ยเดินห้างฝ่าห้องฟางดังมาวนวอนฝ่าห้องฟ้ากระดังมาวนวอนเจ้าผู้คำคำก่อนบ่เคยย้อนอยากนำเรียกว่าน้ำไฟอายดื่มน้ำเหี่ยวจนว่าเป็นตาคิ้วหลบลงแห้งลาเดือนตุลาสองเขาเคยเที่ยวลมหนาวพัดเจ้าสองเขาเคยเที่ยวพากันเดินรอเดียวอย่างของผู้ใส่ฮักอยู่ในเคียงคู่พี่กายมันก็เบิดความใหม่บ่สั่งลากันจอยลมวอยวอยก็ลมถอยลงทางลมวอยวอยก็ลมถอยลงทางเสียงมาดังตึงตึงกะตึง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 กะตึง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 กะโดดยิ้มใส่ผู้หัวใจคู่บนภูกระดึงยังคิดถึงความรักคำก่อนคำเอิญขอพรให้เจ้าข้าเจ้าเขาจะรักของเราให้มันคงด้วยเถินเสียงว่าเดินดังไปวอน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 ในร่างว่างอ่อนสู่ได้ยินหูกระดึงเป็นอีกเกิงสายสองมองเสียงคือจะนั่งในใจบ่ไหวขึ้นหา คิดฮอดเราสาวมือเลยผู้ยิ้มเปยๆให้อายมือนั้น มือนี้ไปอยู่ใส่กันคิดฮอดมือนั้นอยู่ถึงภูกระดึงสายลมพัดมาตึงตึ เบิดแล้วบอกความคิดถึงแต่รักซื่อๆก็แค่วางลมลงแต่รักซื่อๆก็แค่วางลมลง เนี่ยน้องจากลมพัดอยู่ไอ้พาลมผู้ลมถูลมพังสายลมตัวนักกะบุมบาบุมบากะบุมบาบุมบากะบุมบาบุมบามันรักของใส่ใจเห็นงาไม่หักคนลมตีขึ้นและสายชีวีห่วงใจเฮาสิ้นหูเลยยินแต่ใจมันตื้อเป็นเรือหรือองลมเพลงสวีสวงกะลงเหลงตรงเหลงกะลงเหลงตรงเหลงกะลงเหลงตรงเหลงเจ้าบ่ติดต่อใจเคยหักไกลกอดอุ่นเพียงพอแม่นอยู่ใส่ได้นอให้ไว้ขึ้นทางที คนดีที่อ้ายนั้นเคยเธอทุนโอแม่เนื้ออุ่นยอดพระคุณคนพาอายรอเคยหักไปแล้วก็มีแต่แนวที่ได้ติดต่อ ทีมอายุอุ่นใจอายุอุ่นห่างเคียงกายพอฝากลมบอกสาวได้น้อว่ามีคนรออยู่บนภูกระดึงไอ้นี่นั้นยังคิดถึงภูกระดึง แห่งความหลัง ไหลดังกระไหลดังลมย้อนไหลดังกระไหลดังลมย้อนดังเมื่อย้อนต้นตำหัวใจ ขึ้นมาละหายไวไว ขึ้นมาละหายไวไวอย่าหลอกหัวใจอายลงละเมอรอเธอมาเด้อนางนองรอเธอมาเด้อนางนองมาดังและมองอีกเดินเคียงข้างหน้าพาลมสักภูกระดึงมองนี้มองเนี้ยมองนี้มองนี้โอ้มองนี้ได้นะรอโอ้ยนั่นละนอคิดต่ออยู่เด้อไอ้นั่งรอเธออยู่เด้อนอ อยู่เด้อ น้องเอ๋ย ขอบพระคุณครับ อย่างนี้บ้านคิ้วนุ่งโจ ขอบพระคุณหลายๆนะครับผมขออนุญาตนะครับผมเพลงรอรักที่ภูกระดึงนะครับผมลอง อยู่นี่เป็นเทื่อแรกเลยนะครับผม
ขอบคุณครับเป็นการทดสอบระบบเสียงเช็ค sound น้ำกันนะครับน้องออฟเดี๋ยวเจอกันช่วงคอนเสิร์ตกันพี่น้องครับอ่ะใครก่อน เอาแม่ปีก่อนใช่ไหมแม่ เพราะเวลาเหลือน้อยเลยสิบนาทีนะครับก็จะสามทุ่มแล้วพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งแล้วไว้ก่อนสู่ภายในในช่วงเวลาที่รอนะครับเปิดไฟ มาแล้วอุ๋งอิงเขาบอกทีนี้มาแล้วมาแล้วอุ๋งอิงมาแล้ว เปิดไฟแล้วเราจะทำอะไรลูก
จ้ะ แจกโสมค่ะ
เออบอกง่ายๆจะสิตรงๆเลยอายุตั้งแต่
สิบแปดปีขึ้นไป
สิบแปดปีขึ้นไปสิบแปดปี ใหญ่ปานนี้ ฝ้าวยางไป เสิร์นเข้าไป ยางไปทั้งพุ่นครับยางไปทั้งพุ่นอายุสิบแปดปีขึ้นไปกับเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
เออ
คิดอยู่
ซอยกันทำมาหากินได้ไหมนะ สารสกัดจาก
สบู่อิงอ่อน
โอ้
เอา
โอ้ยกินกินมันก็เป็นฟองตัวตนเนาะฮะ อันนี้จังแจกตั้งหากแจกเลยสิมาสบู่สมสมสบู่สมุนไพรก็ก็ออกฟองตัวตนเนาะเฮออ่ะนะครับเดินไปต่อแถวได้เลยนะครับคนละหนึ่งขวดจำนวนจำกัดเหมือนแล้วเหมือนเลยขันผู้ใดว่าไปทางพุ่นมาทางพี่กับสบู่สมุนไพรอิงออนอาบน้ำแล้วไป
ค่ะ หนูอาบแล้วจ้ะ
จ้าอาบแล้วใส่สบู่อย่างจ้า
นกแก้วจ้ะ
โอ้ยเศร้าจ้างกูซะเนาะเนาะสปอนเซอร์เนาะเราอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นสิลูกเราต้องใช้สบู่สมุนเขาใส่เขาใส่เขาก็มาใส่ไปก่อน
ใช่อยู่จ้า
เออนั่นละใช้สบู่อะไรจ๊ะ
แม่ อิงออนค่ะ
เออใช้สูตรไหนคะอันนี้สูตรมะขามแท้นะจ๊ะหรือเป็นก้อนสีขาวๆก็ทำจากจมูกรวงข้าวเออหรือจะเป็นก้อนสีส้มๆก็ส้มมะละกอใช้แล้วฟองสบู่เยอะนะครับขาวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนคอยว่าสีไว้กันใส่หนาขาวคืออุ้งอิงใส่หนาขาวคือหมอนอิงต้องใช้สบู่สมุนไพรอิงออนเท่านั้นเออเพราะนั้นเอาพี่น้องนะครับตอนนี้อันนี้เราไม่
ขาย
แต่
เราแจกค่ะ
นั่นแหละเอาไปแจกพี่แจกน้องไปแบบนี้นี่เอาทั้งคุณซ้อมกับซ้อมไปเลยแยกมาสร้างก่อนได้สามทุ่มเลยนะเอากับเครื่องดื่มโสมนะครับเดินไปต่อแถวได้เลยนะครับต่อแถวได้เลยอายุสิบแปดปีขึ้นไปไปด้านนู้นนะครับกับโสมโอที
สาวไทยแลนด์ยังคอยหา รอคอยอายกลับมาผู้ไปข้าประเทศตาขายแรงงานรับจ้างอยู่ทางคุณแม่นต่างแดนแล้วมันละมากกาแค้นให้อายคอยหน้าสาวละน้องอย่ารอใช้มาจากต่างแดนน้องเป็นน้องไปพูดท้องขอให้ได้กลับเกือละมาเป็นเสียใจละให้สมความตั้งใจให้อภัยมันอย่าพ ว น้องรออายบ่นายนี้ สัญญาเมีย โอ้ยนา โอ้ยน้อง โอ้ย ลันนา วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลางกันพระจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยขึ้นได้ คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเจอ แต่ก็เพียงละเมอ เมื่อพำรำพัน คอยแต่ขึ้นแต่วันอายจะบินข้ามฟ้า กลับมา สัญญาสิ้นในบินขึ้นกับดาวสัญญาสิ้นในบินขึ้นกับดาวไม่เห็นสาวต่างดาวที่ลืมน้องผู้อยู่หลังน้องพี่ตั้งใจต่อค่อยข้องอายผู้ไปผู้ทองต่างแดดที่ขึ้นบานนานเท่าไหร่ก็จะรอจะรอและไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันได้กลับไอ้กลับมาหาคำแพงว่าเสื้อสีแดงไอ้ซื้อฝากแต่มันจากไป กำไรข้างหน้าไอ้ฝากว่ารักทุนหัว รวยแล้วอย่ากลัวจะซื้อเลขแดนเพชรให้ใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าภูมิใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใช่เห็นแก่เงิน ไอ้คงลำบากลำบากอย่างมากใช่ไหม เป็นคนอื่นไปกลับมาว่ากันเหลือเกินตะวันออกกลางเส้นทางทางนี้จะเดินต้องนั่งและเครื่องบินบ้านบ้านมันอยากละเกินจะเห็นหน้ากันมันอยากละเกินจะเห็นหน้ากันวันขึ้นหาเพราะว่าน้ำเจ้าคำวันขึ้นหาเพราะว่าน้ำเจ้าคำวัดพระพุทธพระธรรมขอให้น้ำสะอาดผู้ไปขาต่างแดนใจให้แน่นบ้านอยู่ว่าไกลใส่ใจยังรักคอยรักอย่าต่างแดนสิขึ้นบ้าน ต่างแดนสิขึ้นบ้าน ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาอุ๋งอิงเรา